โรงเรียนฝึกอาชีพกรุงเทพมหานครหนองจอก เปิดหลักสูตรฝึกอาชีพมากกว่า 30 หลักสูตร เพื่อให้ผู้ที่สนใจได้เรียนรู้วิชาชีพอย่างไม่มีข้อจำกัด การฝึกอาชีพอย่างไม่มีข้อจำกัด ทั้งคนปกติหรือผู้พิการ เป็นแนวทางของโรงเรียนฝึกอาชีพกรุงเทพมหานครหนองจอก ซึ่งเปิดหลักสูตรหลากหลายด้านให้ผู้ที่สนใจ
สวัสดีครับ ผมออนดี้ครับ ไม่ต้องสงสัยกันครับ ออนดี้เป็นหุ่นยนต์ยุคดิจิทัลที่ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อเป็นตัวแทนของสำนักงานคณะกรรมการดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติ หรือสดช.ที่จะขออาสามาสร้างความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับภารกิจของสดช.และเรื่องราวของโลกยุคดิจิทัลให้กับทุกคนได้รับทราบกันครับ
ระเบิดพลังซอฟต์พาวเวอร์ประเทศไทยในการพัฒนาทักษะเพื่อผลักดันหนึ่งครอบครัวหนึ่งทักษะซอฟต์พาวเวอร์ มาลงทะเบียนเรียนรู้ Upskill Reskill ฟรี ผ่านระบบ OFOS One Family One Soft Power บนแอปทางรัฐ ตอบโจทย์ทุกความสนใจ ทุกทักษะความสามารถ สร้างอาชีพ สร้างเงิน สร้างมูลค่า สร้างอุตสาหกรรม ผ่านการเรียนรู้ทักษะในอุตสาหกรรมซอฟต์พาวเวอร์ทั้งรูปแบบออนไลน์และออฟไลน์ ผ่านระบบ OFOS ฟรี ไม่เสียค่าใช้จ่าย สามารถลงทะเบียนผ่านแอปทางรัฐได้ดังนี้ ดาวน์โหลดแอปทางรัฐ จากนั้นทำการสมัครสมาชิก โดยกดที่ปุ่มสมัครสมาชิก หรือเข้าสู่ระบบ จากนั้นกดสมัครสมาชิก กดเลือก สมัครด้วยบัตรประชาชน ทำการสมัครสมาชิกตามขั้นตอนให้เรียบร้อยแล้วกดเริ่มใช้งาน ระบบจะพาท่านกลับมาที่หน้าหลักของแอปทางรัฐ จากนั้นให้เลือกตรงหมวดหมู่ นโยบายรัฐบาล แล้วเลือกเมนู ลงทะเบียน OFOS และกดอนุญาต อ่านรายละเอียดการขอเข้าถึงข้อมูล จากนั้นกดยอมรับ กรอกข้อมูล วุฒิการศึกษา เบอร์โทรศัพท์ และข้อมูลที่อยู่อาศัย แล้วกดถัดไป เลือกความสนใจในอุตสาหกรรมซอฟต์พาวเวอร์ของท่านไม่เกิน 3 ด้าน จากทั้งหมด 11 ด้าน และกดถัดไป เลือกอาชีพที่ท่านสนใจ แล้วกดลงทะเบียน จากนั้นท่านสามารถเริ่มใช้ระบบ OFOS ได้เลย โดยกดไปที่ดูโปรไฟล์ของฉัน เพื่อดูหลักสูตรที่เหมาะกับท่าน ดาวน์โหลดแอปทางรัฐได้ทั้งระบบ iOS และ Android ผ่าน App Store หรือ Google Play สามารถใช้งานบริการภาครัฐกว่า 151 บริการ ได้ทุกที่ทุกเวลาตลอด 24 ชั่วโมง มาสร้างงานสร้างรายได้ ผลักดันทุกอุตสาหกรรมซอฟต์พาวเวอร์ไทยให้เติบโต ค้นหาโอกาสใหม่ ทักษะใหม่ ต่อยอดไอเดียคุณให้สร้างสรรค์อนาคตได้ไม่รู้จบ อ่านรายละเอียด OFOS เพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์ ofos.taka.go.th
สนใจเรื่องเทคโนโลยีดิจิทัล สามารถเข้าไปอัปเดตข้อมูลได้ตามข้อความที่ขึ้นอยู่นี้ได้เลยนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย สนับสนุนโดยสำนักงานคณะกรรมการดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติ หรือสดช.